โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะเพิ่งเคยมานะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวโจโจ้ที่แต่งตัวอะไรของแกวะเนี่ย
ก็เป็นชุดของ ผู้นำเชียร์ไงคะ
เฮ้ยบ้าเหรอในออฟฟิศ
แล้วมันจะเชียร์ยังไงอะ
แบบนี้นะเดี๋ยวหนูจะพูดว่าลูกเกดคุณยายก็จะพูดตามว่าสู้สู้หนูพูดว่าลูกเกดต่อไปพูดว่าสู้ตาย
สู้ตาย
ต่อไปลูกเกดไว้ลาย
ไว้ลาย
ต่อไปลูกเกดสู้สู้ โอเคเราดูลูกเกดสู้สู้ลูกเกดสู้ตายลูกเกดไว้ลายลูกเกดสู้สู้
ได้ นักกีฬามาลูกเกดมาแล้วลูกเกด
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑาหญิงประเภท 100 เมตร รุ่นไม่เกินอายุ 17 ปี
ต่อให้เจอเรื่องร้ายๆนั่นแหละยิ่งมีความหมายให้รู้ซึ้งและเข้าใจ เกิดแก่เจ็บโตกันไปผิดหวังก็แค่เริ่มใหม่ เรียนรู้มันไปทุกวัน ระวัง มันไม่มีผู้แพ้อ่อนแอทุกวัน พรุ่งนี้แค่ลองใหม่ ถ้ายังมีชีวิตก็ดิ้นกันไป ใช้ให้มันคุ้ม แล้วเวลาจะสอนให้เธอเข้าใจ ว่าอายุไม่สำคัญ วัดกันแค่เรื่องของหัวใจเท่านั้น ต่อให้เป็นโอกาสสุดท้ายหากยังไม่ตายจากกันพรุ่งนี้ขอแค่ฝันต่อ ขอเพียงแค่ใจไม่ท้อฉันใจก็รอให้เธอไปถึงสักวัน ต่อให้เจอเรื่องร้ายๆนั่นแหละยิ่งมีความหมายให้รู้ซึ้งและเข้าใจ เกิดแก่เจ็บโตกันไปผิดหวังก็แค่เริ่มใหม่ เรียนรู้มันไปทุกวัน ต่อให้เป็นโอกาสสุดท้ายหากยังไม่ตายจากกันพรุ่งนี้ขอแค่ฝันต่อ ขอเพียงแค่ใจยังไม่ท้อฉันใช้ก็รอให้เธอไปถึงสักวัน ต่อให้เจอเรื่องร้ายๆนั่นแหละยิ่งมีความหมาย
เก่งมาก
วันนี้ทำได้ดีนะ เมื่อกี้โค้ชได้คุยกับคนจากสมาคมกีฬาเขาแล้วดูท่าทางเขาสนใจในหน่วยก้านของเรา ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะโค้ช
อ่ะทุกคนเราไปซ้อมกันต่อดีกว่าป่ะ
เป็นไง นี่พวกฉันขนมาเชียร์แกกันทั้งบ้านแม่พาเลยนะ
ได้ยินแล้ว แล้วคนอื่นอ่ะ
กลับไปหมดแล้วเหลือแต่ฉันนี่แหละก็รอรับแกไง
รับฉัน
ก็ฉันเขียนบอกให้แกในจดหมายแล้วนี่ว่าหลังจากที่แกแข่งเสร็จเรามีนัดไปกินบุฟเฟ่ชาบูด้วยกันอะอัปเดตชีวิตไง
จำได้แล้ว
ไปไหม
โหเรื่องนรกนี่มหากาพย์ชัดๆเลยอะแก แต่ดีเนาะ ที่จบลงได้สวยอะ
นี่ เคี้ยวให้หมดก่อนไหม เดี๋ยวก็ได้ติดคอกันติดทีมชาติหรอก แล้วนี่ สรุปแกเอาไงต่อ เคี้ยวก่อน
ก็รออะ รอผลว่าเขาจะเรียกไหม แต่รอผลแค่เนี้ย รอได้อยู่แล้ว ขนาดให้รอเจอแกมาตั้งหลายสิบวันยังรอได้เลย ฉันอะ ชอบที่แกเขียนในจดหมายนะ ที่บอกว่า เวลาเราต้องอดทนรอคอยอะไรบางอย่าง มันทำให้สิ่งนั้นมีความหมายอะ ใช่เลย เออแล้วเรื่องสั้นส่งประกวดอะถึงไหนแล้ว
ฉันไม่เขียนแล้วอะ ตั้งแต่แม่รู้เรื่องฉันก็ไม่อยากเขียนแล้วอะ
น่าเสียดาย แกเขียนเก่งนะ แต่ว่าเรื่องมันอาจจะ dark ไปหน่อย
แล้ว แกยังสนใจลงประกวดทำแอปอยู่ปะ อึ้งอะไรขนาดนั้น ลองกลับไปคิดดูก่อนก็ได้ ชิ้นนี้เป็นรางวัลของ คนที่เหนื่อยมาหลายวัน กินเยอะๆเดี๋ยวก็ได้ต้องไปซ้อมอีกหลายวันแล้วก็ไม่ได้กินอีกตั้งหลายวันตุนไว้เลย
เอาละค่ะเชิญทุกท่านรดน้ำสังได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ผู้สูงอายุก่อนเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ค่ะ
เออ จดแล้วมันจะไม่วุ่นวายเรื่องทรัพย์สมบัติเหรอเพราะตัวฉันน่ะ ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรเลยนะ
เราเองไม่ได้มีอะไรเลยนะ จะมีก็แค่บ้าน แล้วเราก็ไม่เคยคิด ว่าเธอจะมาฉกฉวยอะไรไปด้วย
1 2 3
ก็ ถ้าคิดมาก ก็เขียนพินัยกรรมก็ไว้ก็ได้นี่จะยกให้ใครก็ว่าไป
อีกรูปหนึ่งไหมอีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งไหมนะ
เดี๋ยวขอตั้งเวลาแป๊บนึงนะคะ
แจนมาเร็วลูก
แจนมาเร็ว
เร็วเร็ว
แจนมาด้วยแจนมาด้วยมามามา
มามามา
สอง
มามา
สามไป
มามามา
แจนมามาเร็วมามา
โอ้แป๊บนึงค่ะ
อะไร
เร็ว
เร็วเร็วเร็วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปไป
เย้ พอดีเลยอ่ะ
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ พักก่อนได้ปะ
ไหวปะเนี่ย
เออแล้ว ที่ฉันถามแกเรื่องจะชวนกลับมาประกวดแอปแกว่าไงอะ
คงไม่ได้ทำอะแก ที่จริง วันนี้ฉันจะมีเรื่องจะบอกแกด้วย คือ ฉันติดเยาวชนทีมชาติแล้วนะ
เฮ้ย ไอ้บ้านี่แล้วทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ ข่าวดีจะตาย เฮ้ย นอยอะไรเนี่ย
ก็ ตารางซ้อมมาดีแก อย่างแน่นอะ จากที่ปกติว่าแน่นแล้วนะเผลอๆต่อจากนี้ที่ฉันต้องเจอนะ คูณ10
โอ้ย แล้วเกด มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะ เยาวชนทีมชาติเลยนะเว้ย แกอย่าลืมดิ ตอนนี้แกอัพเวลเลยนะเว้ย <laughs> มาขนาดนี้แล้ว อย่ากลัวเหนื่อยดิ
ฉันไม่ได้กลัวเหนื่อย แต่ว่า ฉันกลัวไม่มีเวลาให้แก เพิ่งจะเป็นแฟนกันยังไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลยอะ แต่ก็ต้องไปซ้อมไปเก็บตัว แล้วเนี่ยม.6 ปีสุดท้ายเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องแยกย้ายกันแหละคงไม่ได้อยู่ม.เดียวกัน ฉันไม่อยากเลิกกับแกเลยแจน
แกกำลังกลัวสินะ
แก ไม่กลัวเหรอ
กลัวดิ แต่ ก็คิดจะมีแฟนก็ไม่คิดจะเลิกวะ แต่ฉันแค่ คิดอะไรออกอย่างหนึ่งอะ ฉันเคยถามลุงนกว่า ความตายไม่น่ากลัวเท่าความกลัวตายคืออะไร เมื่อกี้ฉันแค่คิดว่า สถานการณ์ของเราตอนนี้มันก็ ดูจะคล้ายๆกันอะ ลุงนกแค่บอกว่า ความตายอะ มันก็แค่ตายอะ มันก็จบอะ แต่ความกลัวเนี่ยดิ มัน พาให้เราคิดถึงอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นอะ ลูกเกด ถ้าตอนนี้เรายังไม่เลิกกันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดกันได้ไหม ฉันแค่ไม่อยากให้เรานึกถึงอะไรที่มัน ยังไม่เกิดขึ้นอะ
อืม ไป พักพอแล้วไปวิ่งกันต่อ
โอ๊ยไม่เอาอ่ะพอแล้ว
งั้นต้องคูลดาวน์ก่อน นู่นตรงนั้นแสงสวย ไปเร็ว
เดี๋ยวตามไป
คนเราเกิดมาเจอกันนะแจน ยังไงก็ต้องจากกัน ไม่จากเป็นก็ต้องจากตาย เกิดแก่เจ็บตาย ยังไงเราก็หนีธรรมชาติไม่พ้น ทำได้ก็แค่หายใจ อยู่กับปัจจุบัน
มีแฟน แฟนเป็นนักวิ่งเยาวชนทีมชาติไปแก ไม่รู้ว่าจะเลิกกันวันไหน รู้แต่ว่าวันนี้รักมาก แล้วก็จะรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดเลย ดีจัง เป็นปิดเทอมที่ดีจัง
เรียนรู้มันไปทุกวัน ไม่ตายจากกันพรุ่งนี้ขอแค่ฝันต่อ ขอเพียงแค่ใจไม่ท้อเส้นชัยก็รอให้เธอไปถึงสักวัน ต่อให้เธอเรื่องไม่ร้ายนั่นแหละยิ่งมีความหมายให้รู้ซึ้งและเข้าใจ เกิดแก่เจ็บโตกันไปผิดหวังก็แค่เริ่มใหม่ เรียนรู้มันไปทุกวัน เกิดแก่เจ็บโตกันไป เธอผิดหวังก็แค่เริ่มใหม่